พี่น้องสละเวลามาบางคนมานั่งรอหลายชั่วโมงนะครับ แล้วก็ยังมีน้ำใจนะครับ แบ่งปันให้กำลังใจให้รางวัลพวกเราด้วยขอบพระคุณมากมายครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะมาฟังผลงานเพลงซาซากันก่อนบอ
ครับ
ได้เลย เอา ฮะ
เอาเอาเพลงยังครับ อมเห็นเนี่ยเห็นบ่
อ๋อมักบ้ารุ่นน้องค่ะอาจารย์
โอ้
ขอเสียงคนมักบ้ารุ่นน้องเนจ้า พิเศษสำหรับคนที่ชอบกินเด็กนะคะ
เย้เย้
บอกลาบอกใคร หัวใจมักมารุ่นน้องแค่เพียงจับจอบมองมองหมายปองเอาไว้ในใจ เฝ้าลอยสบตาย้ำเขาผ่านมาผ่านไป หมอน้ำจับทำยิ้มให้ หัวใจคือจังมีแหง อยากควงแขนยาสิพ่อมีหวังอยู่บ่ รุ่นน้องก็จังแม่นลอใจน้อหากเกินขีดแดงอยากเบาออกไปเผยใจว่าหากต้องแห้งแต่ติดที่ตรงตำแหน่งผู้ขอ บอก ยานเด ยานตีว่าเอ้ยนี่เขาท่านบอกไปว่าหักเขา ยานเจอคำเมาเปียเปยขึ้นคานหน้านมผสมกันดอกเอ้ยเอ้ยยานน้องนั่นบอกแล้วเย้ยว่าเท่าไปอยู่สมเท่า
เอา
กะใจมันมักสิหาจะจังใดได้ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอ่ยคิดบ่เศร้า กะสาธุแม่ถ้าแม่นสายแน่นแต่เขาให้โศกเข้าข้างเศร้าเท่าได้แฟนผู้บ่าว รุ่นน้องเนี่ยแม่
แสดงว่าเอื้อยมักบ่าวรุ่นน้องแม่นบอครับ แม่นแท้ๆเลย
ขอให้สมหวังค่ะ ย่านยัง ยานเด ยานตีว่าเอ้ยนี่เอาท่านบอกไปว่าหักเขาอย่าเจอคำเมาเปรียบเปยขึ้นคานหน้านมผสมกันดอกเอ้ยเอ้ยยานน้องนั่นบอกแล้วเย้ยว่าเท่ามาอยู่สมเท่ากะใจมันมัก สิหากจะจังได้ได้ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอ่ยคิดหมอเศร้ากะสาธุแม่ถ้าแม่นสายแน่นแต่เก่าให้โศกเข้าข้างเศร้าเท่าได้แฟนผู้บ่าวรุ่นน้องแม่แม่
แน สมหวังเด้อ
สวดสวดให้ผู้เฒ่าจริงใจนะจ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่น้องที่มาให้กำลังใจขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะโอเคหนึ่งสอง
อ่า
ขอบคุณค่ะ
แล้วเราจะได้กลับมาแบบวงใหญ่ที่สีชมพูอีกงานหนึ่งก่อนจะปิดวง
ลองค่ะ
วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับอยู่บ้านหน้าจานเด้อ
จ้า
นะครับเบิงแบบสอดแก่งบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็แอนอรดีด้วยนะครับ
แมน ค่ะ
บ้านหน้าจานเป็นบ่ครับ บ้านหน้าจาน
โอ้ส่งถ่ายก่อนปิดฤดูกาลวันที่ยี่สิบหกมิถุนาอยู่บ้านโน่นสแบงพี่น้องอย่าลืมไปเอาบุญน้ำกันละกันไปร่วมปิดฤดูกาลนะคะปิดวงด้วยกันด้วยนะคะวันที่ยี่สิบหกนะคะ
ยี่สิบสี่ ก็คือเป็นงานสุดท้ายงานเจ้าภาพของวงเลย
จ้า ของวง
แมนครับเป็นงานสุดท้ายก็คือมาปิดถ่ายอยู่สีชมพูแล้ววันที่ยี่สิบหกก็จะปิดฤดูกาลครับ
อืมฝากพี่น้องติดตามให้กำลังแรงใจอย่าลืมกดติดตามเพจด้วยนะคะแอนอรดีแฟนเพจแล้วก็รวมไปถึงบอยศิริชัย
หมอลำใจเกินร้อยครับผม
หมอลำใจเกินร้อยนะคะแล้วก็เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยค่ะช่วงนี้ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์เดี๋ยวเรา เงา